จากงานปฏิบัติธรรม บวชชีพราหมณ์วัดป่าสังขาวเสร็จสิ้น ก็สิได้เดินทางไปต่อหนองบัวลำพู โอหนองหาน วัดตัดโคงของพระเดชหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงปู่สู้ ลักขิตธโมวัดตัดโคง บวชชีพราหมณ์ ปีนี้ก็ถือว่าไม่ออกลาย ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็หลาย เห็นแล้วก็มีความปลาบปลื้มปิติยินดี พุทธศาสนิกชนให้ความสนใจในการปฏิบัติธรรมหลักธรรม ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ว่ากันอีกสำหรับอยู่ที่วัดป่าสางพร้าว บ้านโพนสวรรค์ตำบลสะไคร่อำเภอสะไคร่จังหวัดหนองคายของเฮา ครูบาอาจารย์ก็หลาย ร้อยกว่ารูปเนี่ยมารวมกัน ศรัทธาพี่น้องรวมเป็นเจ้าภาพ อาหารยามมื้อเช้าอาภาพ เจ้าภาพข้าวต้มยามมื้อเช้า เพราะว่าเราฉันครั้งเดียวคือฉันเพลเทเดียว สิบเอ็ดโมงก็มีเจ้าภาพ อาหาร เจ้าภาพน้ำปานะเจ้าภาพข้าวต้มตอนเช้า หลังธรรมะรับอรุณ ตอนเย็นมากก็มีเจ้าภาพน้ำปานะ โอวัลตินน้ำมะตูมน้ำกาแฟ เออ ค่อยผลัดเปลี่ยนกันก็ถือว่าญาติโยมก็ได้บุญ คนในชุมชนก็ออกมาฟังเทศน์ฟังธรรมยามมื้อแลง ผู้ใดบ่ได้จำศีลนำเพิ่น ก็มาฟังเทศน์ไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดเย็นฟังเทศน์ฟังธรรมก่อนเมื่อเมื่อนอน สำหรับนักปฏิบัติเท่านอนอยู่วัด ฟังเทศน์ ตื่นดึกลุกเช้า สวดมนต์ทำวัดเช้า จากนั้นก็พัง ฟังธรรมะรับอรุณในตอนเช้า แล้วก็ฉันข้าวต้ม ที่เจ้าภาพนำข้าวต้มมาให้ หลังจากนั้นก็เดินจงกรมทำกิจกรรมตอนเช้าก็จะอาตมาลงคลิปให้เบิ่ง ช่วงสิบเอ็ดโมงก็จะมีศรัทธาใหญ่เป็นเจ้าภาพอาหาร ถวายเป็นหมู่เป็นคณะ รวมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ตลอดถึง แม่ขาวพ่อขาว พระสงฆ์ร้อยกว่ารูปแม่ขาวเกือบสองร้อยให้ว่าสองร้อยใช่ไหมแม่ขาว สองร้อยก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ จัดอาหารโต๊ะใหญ่ กับร่วมถวาย ตอนบ่ายโมง สิบสามนาฬิกาก็มีการฟังเทศน์อีกหนึ่งกัน จนไปถึง สิบห้านาฬิกาพักผ่อนตามอัธยาศัย สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเฮากลับมา ร่วมกันที่ศาลา เพื่อภาวนาทำกิจกรรมเดินจงกรม เดินจงกรม จนไปฮอด สิบเจ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีพัก ฉันน้ำปานะ เออสิเป็นโอวัลตินเป็นน้ำเต้าหู้ เป็นน้ำถั่ว เอ่อที่ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธานำมา ก็ถือว่าได้การต้อนรับแล้วก็อบอุ่น นักปฏิบัติของเฮาก็พึงพอใจ กับปีหน้าก็คงเสียหลายอีก ก็เว้าเหตุการณ์ให้ฟังเนาะการปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์ก็ถือว่าราบรื่นไป ก็ขออนุโมทนาพุทธศาสนิกชน แล้วก็มีการออกไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง แต่ละมื้อแต่ละมื้อก็จะนำพระออกไปนำแม่ขาวไปนำ พระไปประมาณยี่สิบสามสิบ เออแม่ขาวแปดร้อยหรือว่าแม่ขาวห้าสิบจะไปท่องบ้านนั้นบ้านนี้ไปเที่ยวเบิ่งบ้านเพิ่น เออไปบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เออแต่ละหมู่บ้านแต่ละวันก็ให้การต้อนรับ อ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆก็ถือว่าจบสิ้นไปสำหรับกิจกรรมบวชชีพราหมณ์ประจำปี อ่ะมื้อหน้าก็สิได้ไปต่อเพิ่นแหละทั้งวัดทัดคง อ่าอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรของหลวงพ่อบุญชูหลวงพ่อใหญ่เฮา แล้วจากนั้นก็จะสิมาต่อหนองบัวลำพู แล้วก็ขึ้นไปทางเมืองเลยทับมิ่งขวัญ อ่าเพราะว่าปีนี้ทำสีเหลืองเพิ่นว่าจัดเพิ่นเลิกไปจัดปีหน้า อ่ะการไปในสีบ่อยฟังอยู่เนาะอนุโมทนาสาธุเด้ออ่ะขอเจริญพร